ร่วม 5 วิธีร่วมมือป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะครับ อันตรายจาก 2.5 ต่อไปนะครับ ก็ยังรณรงค์ป้องกัน PM 2.5 อยู่นะครับ หยุด ความเสี่ยงลด PM 2.5 สวัสดีครับคุณแม่ตำบลหนองขามถึง
บ้านหนองแก่
บ้านหนองแก หนองแก ต่อไปนะครับตำบลเก่าย่าดี หนองพีพ่วนท่ามะไฟหวาน นะครับ ครับผม ท่านประธานงานกลมัวนะ นี่ครับ3ตำบลนะครับบนภูเขานะครับ3ตำบลบนภูเขา ป้องกันไข้เลือดออกนะครับ เป็นชุมชนที่ไม่มีประวัติเรื่องของไข้เลือดออกนะครับป้องกันได้ดีมากเลย ไม่ใกล้กัน มาใกล้ๆกันจะได้เห็นหน้าชัดๆจะได้เห็นหน้าชัดๆครับสวัสดีครับ ครับผม จะได้เห็นหน้าชัดๆเห็นหน้าชัดๆ เห็นหน้าชัดๆเห็นหน้าชัดๆนะครับ พี่น้องอสมจากบนภูเขานะครับ ตำบลเก่าย่าดีตำบล โรงพยาบาลสต นะครับผม ท่ามะหอยหวานนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ สวัสดีครับสวัสดีครับ ต่อไปนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองตานานะครับ ป้องกันโรควัณโรคนะครับป้องกันวัณโรค ป้องกันวัณโรคนะครับหนองตานาสวัสดีครับสู้ๆครับสู้ๆเยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก มีทั้งติดต่อประสานงานมีทั้งไลน์กองมีทั้ง Facebook มีทั้ง YouTube มีทั้ง TikTok นะครับในการ ร่วมรณรงค์ป้องกันโรคป้องกันวัณโรคนะครับ สงสัยว่าสิ เขามากลางๆแล้วบัดนะสู้ๆนะ สงสัยว่าสิมาขากลางๆละ นี่คือการเดินรณรงค์นะครับ ของอสม.จากอำเภอแก้งคร้อนะครับในวันอสม.ในวันอสม.แห่งชาตินะครับวันที่20 มีนาคม 2568 ปีนี้นะครับ ซึ่งวันที่ 20 ของทุกปีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายทุกคนนะครับทักทายทุกคนนะครับ
ทุกวันแล้วเนี่ยเรา
ครับผม <laughs> ครับ ต่อไป นะครับ จากรพสตอสมรพสตหนองสังนะครับคุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการนะครับระบบบริการ สุขภาพนะครับ ป้องกันคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก เขาเดินกลางๆกัน ไปเลยครับเดินเลย เย้สวยงามมากครับสวยงามมาก สวยงามมาก ครับผมคุณเนื้อบาทเนี่ยสิเป็นรัดอยู่คุณเนื้อบาทเนี่ย หาเด็ดเป็นหาภาพเด็ดๆนี่คืออสมจากรพสตหนองสังนะครับ ทั้ง 12 หมู่บ้านนะครับ12 หมู่บ้านรพสต ตำบลหนองสังมี 16 หมู่บ้าน มาให้บริการของรพสตหนองสัง 12 หมู่บ้านสู้ๆครับเยี่ยมมากเลยสวยงามมาก สวยงามมากครับ